สวัสดีครับ กระผมนายสุพงษ์จวงจันทร์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่จากศูนย์ส่งเสริมวนศาสตร์ ชุมชนที่สี่ศรีสะเกษ สำนักจัดการป่าชุมชน วันนี้ผมได้ลงสมัครรับการคัดเลือกแสงดาว เป็นบุคคลต้นแบบของกรมป่าไม้ ประเภท พนักงานราชการ วันนี้ผมจะมานำเสนอผลงานในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กิจกรรมที่หนึ่ง ออกสำรวจพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย กิจกรรมส่งเสริมการลดก๊าซเรือนกระจก ในพื้นที่ป่าชุมชน บ้านวังกลางหง ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมที่สอง ออกสำรวจพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย กิจกรรม โครงการกักเก็บคาร์บอนของป่าชุมชน เพื่อลดสภาวะโลกร้อน ได้ออกสำรวจและดำเนินการในพื้นที่ป่าชุมชน บ้านซำ ตำบลลังแล้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ และป่าชุมชน ตำบลกุดสะเหลา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ กิจกรรมที่สาม ออกสำรวจพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย โครงการธนาคารอาหารชุมชน ในพื้นที่ป่าชุมชน ตำบลไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ กิจกรรมที่สี่ ออกสำรวจพื้นที่โครงการจัดทำสวนสาธารณประโยชน์เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และยังมีกิจกรรมอื่นๆที่กับผมได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน เช่น จัดนิทรรศการ ร่วมกับอำเภอและอบต.ร่วมกิจกรรมกับโรงเรียน โครงการลูกโลกสีเขียว ร่วมงานผลิตภัณฑ์จากป่าชุมชนกับโรงเรียน ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันป่าชุมชน ร่วมกิจกรรมวันป่าชุมชนแห่งชาติ มอบอุปกรณ์ไฟป่าให้กับชุมชน ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบอาคารสำนักงาน ร่วมกิจกรรมแจกของขวัญให้กับชุมชนในวันสงกรานต์ แจกจ่ายกล้าไม้ให้กับประชาชนและหน่วยงานอื่นๆ และยังร่วมจัดทำกิจกรรมทำบุญภายในศูนย์ทุกๆปี ครับ สำหรับผมได้ร่วมจัดทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม และได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อศูนย์ส่งเสริม วนศาสตร์ชุมชนที่สี่ศรีสะเกษ สังกัดสำนักจัดการป่าชุมชนกรมป่าไม้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ